สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมผอ.โชติก็จะมาแชร์วิธีการเกี่ยวกับการ ควบคุมเงินทุนโครงการเศรษฐกิจชุมชนนะครับรวมถึงการคำนวณดอกเบี้ยการผิดนัด ตามสัญญานะครับ ตามไฟล์ที่ทุกท่านเห็นนี้นะครับข้างบนนะครับบัญชีรายละเอียดเงินกู้ยืมเงินทุนโครงการเศรษฐกิจชุมชนณเดือนสิงหาคม 2564 ตรงนี้สามารถแก้ไขได้นะครับ รายการที่เราจะต้องกรอกมีอะไรบ้าง ลำดับที่วันเดือนปีที่ยืมอันนี้รูปแบบของข้อความเลยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการคำนวณเลขที่สัญญาชื่อกลุ่มหมู่ที่ชื่อผู้ยืมมีประธานกลุ่มมีสมาชิก ที่อยู่จำนวนเงินตามสัญญานะครับทีนี้เราก็มาแบ่งงวดวันครบกำหนดการชำระตามสัญญานะครับตรงนี้ โดยปกติแล้วก็จะมี3งวดไม่เกิน5งวดเนาะ งวดที่1ครบกำหนดวันชำระที่เท่าไหร่จำนวนเงินต้นที่ครบนะครับจนถึงงวดที่5นะครับตามความเป็นจริงของเรา วันเดือนปีนั้นนะครับที่ผมใส่สีฟ้าไว้นะครับตรงนี้ มันจะต้องจัดรูปแบบเป็นวันที่นะครับวิธีการจัดรูปแบบวันที่นะครับคลิกเมาส์ลากคลุมลงไปนะครับ คลิกเมาส์ข้างขวา จัดรูปแบบ ลืมนะครับลืมปลดล็อกยกเลิกก่อน วิธีการจัด รูปแบบวันที่นะครับลากเมาส์คลุมลงไปนะครับ คลิกเมาส์ข้างขวา จัดรูปแบบเซลล์นะครับ ตัวเลข เลือกวันที่นะครับเลือกวันที่ตามรูปแบบที่เราต้องการนะครับผมเลือกไว้14 มีนา 55ตำแหน่งไทยนะครับชนิดปฏิทินพุทธศักราช ติ๊กป้อนวันที่ที่สอดคล้องกับปฏิทินที่เลือกกดตกลงครับ ช่องนี้ก็เหมือนกันนะครับลากคลุมคลิกเมาส์ข้างขวาจัดรูปแบบเซลล์นะครับวันที่ ติ๊กติ๊กนะลงไปนะครับ วิธีการกรอกวันเดือนปีนะครับ ในเครื่องนี้นะครับผมได้จัดรูปแบบเซลล์ไว้เป็นรูปแบบของพุทธศักราชนะครับแต่เวลากรอกตัวเลขลงไปนะครับดูที่ข้อคิดเห็นนิดนึงนะครับ การป้อนวันที่ให้กรอกเป็นรูปแบบของตัวเลขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคศหรือพศก็แล้วแต่เครื่องนะครับว่าเวอร์ชั่นของเราเวอร์ชั่นอะไรสำหรับเครื่องของผมนะครับจะกรอกเป็นรูปแบบของคริสตศักราชนะครับแต่เวลาแสดงรูปแบบออกมามันจะแสดงออกเป็นพุทธศักราชนะครับ อย่างเช่นวันที่ 23 2559 เวลากรอกนะครับก็จะกรอกเป็น 23/08/2016 แล้วมันก็จะแปลงเป็นในรูปแบบของพศให้เองนะครับอันนี้ให้เราไปสังเกตเองนะครับว่าเครื่องของเรามันเป็นแบบไหนนะครับก็ลองพิมพ์ดูนะครับไม่ลองก็ไม่รู้และก็บางเครื่องนะครับเวอร์ชั่นก็จะแตกต่างไปอีกนะครับมันก็จะเป็นเดือนขึ้นก่อนวันเดือนทับวันทับคศนะครับ อันนี้เอาไปสังเกตเอานะครับรายการส่งใช้เช่นเดียวกันนะครับเวลากรอกวันที่นะครับ สมมุติว่า กรณีตัวอย่างเนาะ เขาชำระหนี้มาเป็นปกตินะครับถึงปี61ส่วน งวดที่4นะครับปี62เขายังค้างชำระกับงวดที่5ปี63ค้างชำระอยู่ เราจะคำนวณดอกเบี้ยถึงวันที่26สิงหา2564คือวันนี้นะครับเราก็กรอกวันที่ลงไป26สิงหา2564นะครับเวลากรอกเครื่องนี้นะครับ 26/8/2021 นะครับ พอกด Enter ปุ๊บมันก็จะเป็นวันเดือนปีให้เราเองในรูปแบบของพุทธศักราชนะครับ งวดที่1นะครับเขาชำระแล้วนะครับเราลบตัวเลขงวดที่1ออก ตรงคำนวณวันเดือนปีมันก็จะหายไปเองนะครับ งวดที่2ชำระแล้วลบออกครับผมงวดที่3ชำระแล้วลบออก คงเหลืองวดที่4กับงวดที่5นะครับ งวดที่4กับงวดที่5งวดที่4เป็นระยะเวลาผิดนัด2ปีกับอีก3วันงวดที่5ผิดนัด1ปี กับอีก3วันนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับ ขอย้อนคืนแป๊บหนึ่งนะครับ ย้อนคืนนะครับ ก่อนที่เรา จะลบออกนะครับมาดูนะครับ ตารางข้างล่างจำนวนเดือนที่ผิดนัดตัวเลขมันมาให้เลยนะครับ จากที่เรากรอกวันที่คำนวณดอกเบี้ยถึงนะครับก็คือวันที่เขามาชำระเงินนั่นเอง งวดที่1นะครับ งวดที่2งวดที่3งวดที่4งวดที่5จำนวนเดือนที่ผิดนัดนะครับมันมาให้เองนะครับถ้าเราใส่เงินต้นลงไปมันก็จะคำนวณดอกเบี้ยให้นะครับสมมุติ 20,000 มันก็ออกยอด ดอกเบี้ยให้แล้วก็ยอดรวมที่ต้องชำระนะครับ แต่ ตัวอย่างนี้งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 3 เขาชำระแล้ว เราก็ลบ ออกนะครับ มาสังเกตดูมันก็จะหายไปนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่นะครับเงินต้นว่าเขาค้างชำระงวดที่ 4 เท่าไหร่งวดที่ 5 เท่าไหร่ลงไปในช่องนี้นะครับ เงินต้น 20,000 ทั้งงวด 4 งวด 5 นะครับ 20,000 นะ 20,000 งวดที่ 4 ผิดนัด 2 ปีกับอีก 3 วันนะครับเป็นดอกเบี้ย 3,012 บาท 33 สตางค์รวมของงวดที่ 4 23,012 บาท 33 สตางค์ งวดที่ 5 20,000 นะครับผิดนัด 1 ปีกับอีก 3 วันนะครับดอกเบี้ย 1,500 นะครับมันก็จะออกยอดให้เราเลยนะครับข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าปีนั้นนะครับมี 366 วันเราก็เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเป็นปีย้อนอดีตนะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็เอา 365 วันตามปกติยกเว้นในปีที่เขามาชำระในปัจจุบันนะครับถึงจะเปลี่ยน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับไปลอง ทดสอบการใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ